ครับ สวัสดีครับสำหรับ ในกลุ่มเกษตรและอาหารในวันนี้นะครับ ประเด็นที่ตอนนี้เป็น hot issue คงหนีไม่พ้นในเรื่องของผลกระทบจากเรื่องตัวเอลนีโญนะครับว่าจริงๆมันจะกระทบเรื่องพืชผลการเกษตรเนี่ย ยังไงบ้างนะฮะในฝั่งประเทศไหนบ้างนะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วกระทบในส่วนอื่นอีกไหมนะเดี๋ยวนี้เราคงจะมาเล่ามาพูดกันให้ฟังโดยคร่าวๆนะครับว่าจริงๆมันจะมีผลยังไงบ้างนะครับทีนี้เราไปในตามสไลด์ในหน้าที่1เลยละกัน ศูนย์พยากรณ์อากาศของอเมริกาเองก็ออกมา predict หรือว่าทำนายในเรื่องของอุณหภูมิบนพื้นผิวน้ำเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัวกำหนด ในเรื่อง การเกิดของตัวเอลนีโญหรือว่าตัวลานิญานะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยดูจาก ในตามชาร์ตเนี่ยนะฮะในตามรูปเนี่ยก็จะเห็นว่า ถ้าดู pattern เนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยของปีนี้เนี่ยไปถึงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยปี 2024 นะครับเราจะเห็นว่าจุดที่เป็นสีแดงๆเนี่ยมันจะขยายวงกว้างขึ้นนะฮะ มันเป็นตัวบ่งบอกสะท้อนถึงว่าอุณหภูมิบนพื้นผิวน้ำในฝั่งที่เป็นมหาสมุทรไอ้ตรง Pacific Ocean เนี่ยที่เป็นทั้ง ฝั่งที่เป็นทั้ง ด้านตะวันตกแล้วก็ด้านตะวันออกเนี่ยเราคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยอุณหภูมิมันจะอุ่นขึ้นโดยรวมนะครับบนพื้นผิวน้ำสิ่งที่ เราเห็น มันก็คือในเรื่องของตัว indicator ที่เป็นตัว index ที่เป็นตัววัดนะฮะซึ่งจุดหนึ่งที่จะเป็นตัวบอกก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติมันมากกว่าบวก 0.5 ตรงนี้มันจะเป็นภาวะที่เกิดตัวเอลนีโญขึ้นละนะฮะเราเห็นในแง่ของการคาดการณ์เนี่ยของศูนย์พยากรณ์อากาศของอเมริกาเองเนี่ยมองไปจนถึงปลายปีนี้แล้วก็ถึงต้นปีหน้าเนี่ยในแง่ตัว Index เองเนี่ยจะขึ้นไปประมาณสัก1ถึง 1.5 นะฮะแล้วก็จะเลย 1.5 ไปอีกนิดนึงคือประมาณสัก 1.7 ที่เป็นตัวบวกนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่งแล้วว่า เอลนีโญมาแน่นอนรอบนี้แล้วก็ เกิดอย่างน้อยเนี่ยไปจนถึงประมาณไตรมาส 1 ปีหน้านะครับเราเห็นในแง่ของภาพของการ flip กับเราดูปกติเราดูไอ้ตัว Index ที่เป็นตัว Nino 3.4 นะฮะถ้าวัดดูเนี่ยณปัจจุบันมันอยู่ที่ประมาณ 0.9 บวก 0.9 บวก 0.9 ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเป็นประมาณ 1.5 ถึง 1.7 ในช่วงประมาณปลายปีถึงต้นปีหน้าตรงนี้มันจะเป็นตัวที่สะท้อนในเรื่องของ ความร้อน ที่จะเพิ่มขึ้นโดยอุณหภูมิโดยรวมที่จะสูงขึ้นโดยรวมนะครับทีนี้ในหน้าต่อไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะฮะที่ทางศูนย์พยากรณ์อากาศเขาก็คงมีการทำในแง่ของตัว stat เองนะ run หลายๆโมเดลดูว่ามันจะเครื่องมือมันจะชี้ไปทางที่ทางไหนนะฮะซึ่งทุกเครื่องมือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวบอกถึงภาพที่เป็นตัวเอลนีโญที่เป็นแบบ strong ก็คือมากกว่า 1.5 เป็นต้นไป 1.5 ขึ้นไปเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเดือน กรกฎาคมไปถึงประมาณเดือนมีนาคมปีหน้าเราดูจากตัว กราฟนะฮะขึ้นไปแตะประมาณเกือบๆถึง 1.5 แล้วก็ลงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เองก็เป็นตัวสะท้อนที่บอกว่าเอลนีโญเนี่ยน่าจะมาจริงแล้ว แล้วก็ 56% โอกาสของการที่จะเกิดเป็นในรูปแบบที่เป็น strong El Niño หรือว่าตัว index ที่มากกว่า 1.5 เนี่ย ทางศูนย์พยากรณ์อากาศให้ป๊อปประมาณ 56% แล้วก็ 84% เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเป็นภาพที่เป็นเอลนีโญที่เป็นเขาเรียกว่าระดับปานกลางนะฮะหรือว่า moderate strength นั่นเองก็คือระดับปานกลาง ซึ่ง index เนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ประมาณสัก 1 ถึง 1.5 ก็คือไม่เกิน 1.5 เพราะฉะนั้นเนี่ย 84% ป๊อปตรงนี้เนี่ยเป็นตัวบอกชัดเจนแล้วว่าเอลนีโญระดับกลางๆมาแน่นอนปลายปีนี้ถึงปีหน้านะครับ อันนี้ก็เป็น probability ที่ทำเราดูเห็นชัดเจนแล้วว่าลานิญาไม่มาแน่นอน เพราะป๊อปมันไปศูนย์หมดนะฮะภาวะอากาศที่เป็น neutral ก็ไม่เกิดเกิดน้อยมากอะโอกาสจะเกิดแค่ป๊อปแบบ 4-5%เท่านั้นเองเอลนีโญเราจะเห็นตั้งแต่ตอน Q2 เนี่ยขึ้นไปอยู่ประมาณสัก 93% นะครับแล้วก็ ใน Q3 เองเนี่ยจะขึ้นไปประมาณสัก 94% โทษทีใน Q2 เนี่ย 86% นะฮะใน Q3 เนี่ยขึ้นไป 94% แล้วก็ใน Q4 เนี่ยขึ้นไปอยู่ 96%ภาพของ Q1 ปีหน้าเนี่ยเราเห็นเอลนีโญ 93% ป๊อปที่เกิน 90%ตรงนี้ก็เป็นตัวบอกแล้วว่าการเกิดเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อากาศเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยปกติแล้วเนี่ยสภาพอากาศที่เป็นตัวเอลนีโญเองเนี่ยเราลองดูจาก สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ในโซนของอเมริกาเองแต่ละช่วงก็จะไม่เหมือนกันในเรื่องของความแล้งกับความชื้นนะฮะทางตอนใต้ปกติแล้วเนี่ยฝนจะกลับมาตกเยอะในช่วงโซนนี้ทางตอนเหนือเนี่ยจะอากาศอุ่นกว่าปกติแล้วก็ทางด้าน ตะวันตกจะอุ่นกว่าปกติทางด้านตะวันตกที่เฉียงเหนือขึ้นเป็นต้นไปเนี่ยตรงนี้จะ แล้งหรือว่าแห้งกว่าปกติแล้วก็ฝั่งโซนที่เป็นด้านตอนกลาง ที่เฉียงมาทางด้านตะวันออกตรงนี้อากาศจะแห้งกว่าปกตินะฮะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ทางUSDA หรือศูนย์พยากรณ์อากาศของอเมริกาเองด้วยนะก็กระทรวงเกษตรของอเมริกาเองด้วยเนี่ยก็ออกมา predict ในเรื่องของตัวอากาศที่จะเกิดขึ้นว่าในฝั่งอเมริกาเองเนี่ยดูแล้วเนี่ยแนวโน้มเนี่ย ฝนน่าจะตกเยอะขึ้นในช่วงทางตอนกลางฝั่งที่เป็น Midwest ที่เป็นด้านนอกนะครับแล้วก็ลงมาถึงทางด้านที่ราบทางตอนใต้ตรงนี้ฝนจะตกเยอะอุณหภูมิโดยรวมของทั้งประเทศจะอุ่นแล้วก็ร้อนขึ้นแบบปกติโดยทั้งประเทศเลยยกเว้นก็คือในช่วง ที่เป็นทางNorthern Plain หรือว่าที่เป็นทางที่ราบทางตอนเหนือที่อาจจะมีอุณหภูมิที่ปกตินะฮะทีนี้ ถ้าเราดูจากภาวะอากาศตรงนี้ปุ๊บปกติแล้วต้องบอกนิดนึงว่า correlation ระหว่าง พืชผลเกษตรที่ปลูกไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวโพดหรือว่าตัวถั่วเหลืองเองที่ปลูกในอเมริกาเองเนี่ยภายใต้ภาวะที่เป็นตัวเอลนีโญเองนะฮะต้องบอกว่า ยิวปกติมันจะสูงกว่าปกติเพราะฉะนั้นผลผลิตมันจะออกมาดูแล้วเยอะกว่าปกตินะฮะเพราะว่าฝั่ง Midwest เองเราคิดว่าฝนจะกลับมาตกเยอะมากกว่าปกติแล้วก็ ในช่วงปลายฤดูเราคิดว่าฝนจะค่อยๆทยอยเยอะขึ้นเรื่อยๆอาจจะต้นฤดูอาจจะมีความ แห้งหรือว่าอาจจะมีความแล้งบ้างแต่ว่าเดี๋ยวช่วงกลางๆถึงปลายฤดูเนี่ยฝนจะกลับมาตกเยอะขึ้นนะครับทีนี้ในฝั่ง Midwest เองเนี่ยปรากฏว่าในช่วงเดือน มิถุนายนเนี่ยมันก็เกิดภาวะแล้งขึ้นโดยเฉพาะในตอนรอบนอกนะฮะที่เป็น3รัฐนะครับที่เราเห็นเป็นจุดแดงๆตรงนี้นะฮะ ฝั่ง Midwest เองเนี่ยเราเห็นในรัฐที่เป็นตัวมิสซูรีเนี่ยที่แล้งนะฮะนี่คือในตอนที่เป็น Midwest ฝั่งรอบนอก Midwest เองจะมีอยู่2รัฐนะฮะทีนี้สิ่งที่เรามองไงเราคิดว่าคงเป็นแค่ภาวะชั่วคราวเพราะถ้าดูจากในแง่การพยากรณ์อากาศเองเนี่ยของศูนย์พยากรณ์อากาศของอเมริกาเองเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือน สิงหาหรือว่าตุสิงหาหรือกันยาเนี่ยฝนจะกลับมาตกเยอะขึ้นนะฮะในฝั่งที่เป็น Midwest นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพอากาศของเดือน มิถุนายนเราเห็นว่ามันจะมีบางอาทิตย์ที่ฝนตกบ้างบางอาทิตย์ที่ ฝนหายไปบ้างนะฮะก็สลับกันไปแต่ว่าจุดที่เกิดขึ้นก็คือในเดือนมิถุนายนเนี่ยภาวะแล้งเนี่ยเกิดขึ้นในฝั่ง Midwest นะครับ อากาศรวมของทั้งโลกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราดู track ง่ายๆ ถ้าเป็นในฝั่งที่เป็นด้าน เอเชีย นะฮะแล้วก็ฝั่งที่เป็นด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองเนี่ยรวมถึงทั้งตัวออสเตรเลียด้วยเนี่ยภาวะอากาศจะแห้งกว่าปกติรวมถึงทั้งอินเดียด้วยนะฮะซึ่งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรประเทศไทยเองเราจะโดนในบางช่วงแต่ว่าโดยรวมอากาศก็คือจะ แห้งกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยในเอลนีโญที่เกิดขึ้นใน Q3 แล้วก็ Q4 ปีนี้เนี่ยต่อเนื่องถึง Q1 ปีหน้าเนี่ยอาจจะทำให้ภาพของตัวฝนเนี่ย น้อยกว่าปกติซึ่งในแง่ของตัวกรมอุตุเองของไทยเองก็ออกมาพูดชัดเจนนะฮะว่าฝนน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่างน้อย 20-30% เดี๋ยวในหน้าต่อไปจะพูดถึงนะฮะเพราะฉะนั้นเองผลกระทบเองเนี่ยเราคิดว่าต้องมานั่งดูในเรื่องของตัว crop แล้วว่ามีพืชผลเกษตรอะไรบ้างที่ปลูกในฝั่งที่เป็นเอเชียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงข้ามไปถึงตัวอินเดียด้วยนะครับเดี๋ยวคงเล่าในหน้าต่อไปแล้วก็ในฝั่งที่เป็นทางอเมริกาเองที่เป็นทั้งเหนือและใต้เนี่ย แยกเป็นโซนๆนะฮะ ตัวอเมริกาใต้เองเนี่ยเราเห็นอาร์เจนตินาเนี่ยชัดเจนว่าน่าจะกลับมาแรงน่าจะกลับมาฝนตกเยอะนะฮะในฝั่งบราซิลเองเนี่ยทางตอนเหนืออาจจะมีผลในเรื่องของอากาศที่แห้งทางตอนใต้เนี่ยฝนน่าจะตกเยอะในฝั่งอเมริกาเองอย่างที่บอกว่าเรามองว่าฝั่งที่เป็นตัว Midwest น่าจะฝนกลับมาตกเยอะขึ้นในช่วงกลางๆถึงปลายฤดูนะครับ ฝนในประเทศไทยเองนะฮะถ้าดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดในแง่ของปริมาณฝน สำหรับฤดูฝนปีนี้นะน้อยกว่าปีที่แล้ว 20% นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสำหรับทั้งปีของปี 2023 เนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 29% นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็น่าจะทำให้ภาพรวมจริงๆพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยมันก็มีอยู่ 5 อย่างนะก็จะมีข้าว อ้อยนะฮะแล้วก็มีปาล์มแล้วก็มีมันสำปะหลังนะฮะแล้วก็ จะมีตัวยางเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ตัว5พืชผลผลิตเกษตรตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลกระทบในเรื่องตัว supply ที่หายไปนะฮะสำหรับปีนี้ภายใต้ภาวะที่เป็นตัวเอลนีโญราคาอาจจะมีการ spike ขึ้นไปได้เป็นไปได้ผลกระทบอีกอันหนึ่งที่จะเห็นก็คือในเรื่องของตัว supply ตัวปลาหลักๆก็คือการจับปลาทูน่าในฝั่งที่เป็นด้านSoutheast Asia Pacific นะฮะตรงนี้เองก็อาจจะเห็น ผลผลิตตัว supply เนี่ยมันน้อยลงเนื่องจากว่าตัวน้ำมันอุ่นขึ้นปลาอาจจะว่ายลงไปลึกกว่าปกติเพราะฉะนั้นการจับอาจจะถูกยากขึ้นนะครับตรงนี้ก็คงต้องตามกันต่อไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าในแง่ราคาปลาเองอาจจะยังยืนสูง อย่างน้อยเนี่ยถึงแบบสักปลาย Q3 อ่ะซึ่งในแง่ทางวิวของทางบริษัทเองก็คิดว่าราคาปลาน่าจะยืนสูงต่อแล้วก็อาจจะย่อลงในช่วง Q4 ปีนี้นะครับ ในส่วนของตัวผลผลิตที่เราดูแล้วบูมมากนะฮะในรอบนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำตาล ตัวอ้อยเองเนี่ยมีการปลูกในทั้งสองพื้นที่ทั้งในตัวฝั่งบราซิลด้วยแล้วก็ฝั่งประเทศไทยรวมถึงทั้งอินเดียแล้วก็ทั้งออสเตรเลียด้วยเพราะฉะนั้นเรามองว่าในแง่ output ที่มันหายไปเนี่ยของอินเดียของไทยของจีนด้วยหรือทั้งของตรงออสเตรเลียด้วยเนี่ยน่าจะกลบในเรื่องของ output ที่เพิ่มขึ้นจากทางบราซิลนะฮะที่ตอนใต้ที่ฝนจะกลับมาตกเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นโดยรวมเราก็จะเห็นราคาน้ำตาลในตลาดโลกเองเนี่ยมันก็ spike ขึ้นไป peak สู่ประมาณสัก 26-27 เซนต์ต่อปอนด์นะฮะแล้วก็ย่อลงมาตอนนี้ประมาณสัก 23-24 เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งเราคิดว่า ถ้า เข้าสู่ใกล้ช่วงที่เอลนีโญที่มันเริ่มจะแบบ กลับไป peak มากๆตอนช่วง Q3 หรือปลายปีเนี่ย ในแง่ของความแรงที่มันแรงขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ตัวราคาน้ำตาลในตลาดโลกเนี่ยอาจจะ spike ขึ้นไปได้มากกว่านี้นะฮะเรามองในกรอบที่ประมาณแบบ27ถึงประมาณสัก35ในช่วงปลายปีถึงประมาณครึ่งแรกของปีหน้านะครับในส่วนของตัวถั่วเหลืองเองเนื่องจากถั่วเหลืองมันปลูกในฝั่งที่เป็นทางอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้นะฮะเพราะฉะนั้นเองเราก็เลยคิดว่าดูง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนู้นเองเนี่ยถ้าดูโดยรวม ผลผลิต output ของตัว Midwest เองของอเมริกาเองที่น่าจะออกมาเยอะขึ้นในส่วนของผลผลิตที่เป็นของอาร์เจนตินาก็น่าจะออกมาเยอะขึ้นของตัวบราซิลเองก็อาจจะออกมาเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นโดยรวมเราคิดว่า ราคาถั่วเหลืองโดยรวมน่าจะเป็นทิศทางที่เป็นขาลงในครึ่งหลังปีนี้แล้วต่อเนื่องถึงปีหน้าเพราะฉะนั้นเองในแง่ราคากากถั่วเหลืองก็คงเป็นทิศทางขาลงแน่นอนคงเป็น benefit หรือว่าเป็นผลบวกกับ ผู้ประกอบการที่ทำปศุสัตว์นะฮะ ใน กรณีที่ตัวต้นทุนกากถั่วเหลืองที่มันลดลงนะฮะทีนี้ในแง่ของตัว Top Pick เองเนี่ยสำหรับกลุ่มที่เป็น Soft Com ที่เป็นตัวต้นน้ำเรา prefer คือตัวน้ำตาลมากกว่าตัวถั่วเหลือง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆก็เลือก Top Pick ก็คงเป็น KSL เหมือนเดิมนะครับก็มองว่า ตัวราคาน้ำตาลตลาดโลกน่าจะมีผลช่วยในเรื่องของตัวราคาขายสำหรับตัวราคาส่งออกนะฮะแม้ว่าจะมีผลอาจจะมีผลบ้างกับเรื่องตัว volume นะฮะเนื่องจากว่า volume หายไปจากเรื่องตัวเรื่องที่เกิดขึ้นจากเรื่องแล้งนะครับส่วนตัว TVO เราก็โฮนะฮะเหมือนเดิม นะครับทีนี้เดี๋ยวขอแตะในเรื่องตัวเนื้อสัตว์นิดนึงแล้วกันนะครับว่าภาพรวมๆราคาหมูจีนยังไม่ค่อยเห็นในเรื่องของ improvement ราคายังยืนประมาณ 13-14 หยวนต่อโลเหมือนเดิม ส่วนตัวราคาหมูเวียดนามเราเห็นการ pick up กลับขึ้นมาในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา จากการเปิดประเทศนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น การฟื้นตัวเห็นแค่หมูเวียดนามอย่างเดียวที่ฟื้นตัว ในส่วนของตัวไก่ไทยกับหมูไทยเนี่ยหมูไทยยังเป็นขาลงอยู่นะฮะณปัจจุบันเนี่ยราคาลงมาอยู่ประมาณต่ำกว่า 70 แล้ว ก็ลงมาอยู่ในกองประมาณสัก 65-70 บาทต่อโล เราคิดว่ายังไม่เห็นความชัดเจนว่ามันจะ bottom ตรงไหนสำหรับราคาหมูไทยนะฮะก็คงต้องรอไปสักพักหนึ่งยังไม่ต้องรีบร้อนสำหรับการลงทุนในกลุ่มที่เป็นตัวปศุสัตว์ที่เป็นเน้นตัวหมูไทย ส่วนที่มี conviction เยอะหรือว่าความเชื่อมั่นที่มากขึ้นเนี่ยก็คือตัวไก่ เราเห็นตัวราคาไก่ฟื้นตัวกลับมาในช่วงไตรมาสที่2ไม่ว่าจะเป็นตัวราคาลูกเจี๊ยบ ราคาไก่เป็น ราคาตัว by product ที่ดูดีขึ้นบ้างนะฮะทีนี้ถ้า3-4 indicator นี้ก็น่าจะเป็นตัวบอกว่า 1 การบริโภคในประเทศมันเริ่มกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นนักท่องเที่ยวในประเทศกลับมา รวมถึงทั้งตัวส่งออกไปที่ญี่ปุ่นกับที่จีน ในแง่ของตัวไก่ส่งออกเป็นตัวดัน ในเรื่องตัว volume ด้วยทำให้ตัว demand มันกลับมาดูแล้วช่วยในเรื่องตัวราคาให้ กลับมายืนในระดับที่ดี ตรงราคาไก่เป็นที่ประมาณสัก 44-45 บาทต่อโลได้นะฮะเพราะฉะนั้นมุมมองเราคิดว่าดูแล้ว conviction ณปัจจุบันระหว่างหมูไทยกับไก่ไทย เรามี conviction กับตัวไก่ไทยมากกว่าตัวหมูไทยนะฮะทีนี้ ส่งออกเองเนี่ยสำหรับตัวไก่ไทยปีนี้นะฮะก็จริงๆดูจากสมาคมในแง่ของตัวส่งออกไก่เองก็คาดโตประมาณสัก 3% driver หลักจะมาจากตัวจีนนะฮะซึ่งจะโตเยอะเลยเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยฐานเขาต่ำจากเรื่องไอ้ตัวโควิดนะฮะปีนี้เนี่ยพอลิฟไอ้ตัวนโยบายที่เป็นไอ้ตัว zero covid policy เนี่ยตั้งแต่ต้นปีปุ๊บเนี่ยเราเห็นในเรื่องของตัวจำนวนนักท่องเที่ยว การบริโภคอะไรกลับมาอย่างชัดเจนนะสำหรับตัวจีน เพราะฉะนั้นจีนปีนี้จริงๆคือโตประมาณสัก7%ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยคงว่าเนี่ยอันนี้ส่งจากเรื่องเปิดประเทศด้วยส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน ก็โตประมาณสัก 4% EU กับ UK เนี่ยโตนิดหน่อยนะ เพราะว่าจริงๆ ปีนี้คงเป็นในเรื่องของตัว economic recession ของที่ตัวยุโรปนะฮะก็อาจจะทำให้โตไม่ได้เยอะมากนะครับในแง่ตัวต้นทุน raw mat เองเนี่ยข้าวโพดเริ่มลงเหมือนกันมาอยู่ที่ประมาณสัก 12 บาทต้นๆนะฮะ จากจุดที่มัน peak ประมาณสักเกือบ 14 บาท ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะที่ข้าวโพดลงแต่ว่า risk factor จะเป็นในเรื่องของตัวเอลนีโญ นะครับถ้าสมมุติมันเกิดแล้งในช่วงปลายปีมันจะเป็นมีผลกับ crop ของปีหน้าละในเรื่องการปลูกเหมือนกันนะสำหรับตัวข้าวโพดก็ให้ติดตามลองดูต่อไปแล้วกันแต่จริงๆเราคิดว่า crop สำหรับข้าวโพดสำหรับปีนี้ที่จะออกตอนเดือนตุลาคมอ่ะเราคิดว่าในแง่ผลผลิตยังน่าจะยังเยอะอยู่นะฮะถึงแม้ว่า มันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวอ่ะของเอลนีโญที่จะมีความแรงขึ้นก็ตามนะฮะ ส่วนตัวกากถั่วเหลืองคงล้อไปตามตัวถั่วเหลืองตลาดโลกที่เรามองว่า output ของอเมริกากับของอเมริกาใต้เองเนี่ยจะออกเยอะขึ้นตั้งแต่ตุลาต่อเนื่องไปถึงประมาณกลางปีหน้ามันคงจะเป็นประเด็นหนึ่งที่จะไปกดดันในเรื่องของตัวราคา กากถั่วเหลืองในประเทศจากปัจจุบันที่มันย่อนิดเดียวไม่ได้เยอะมากนะฮะ ลงไปเยอะกว่านี้แล้วก็ ต้นทุนคงจะในแง่ของตัว raw mat ที่จะลงค่อนข้างแรง สำหรับในช่วงปลายปีแล้วก็ปีหน้าเพราะฉะนั้นผลบวกก็คงกับคนที่ทำปศุสัตว์ที่น่าจะเห็นนะฮะในส่วนของตัวข้าวโพดเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงแล้วกันว่ามันจะมีประเด็นในเรื่องของการนำเข้าตัวข้าวสาลีเข้ามาด้วยใช้ตัวแทนตัวข้าวโพดด้วยซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยในแง่ตัวต้นทุนถูกกว่ามันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยดูแล้วถูกลงโดยที่ไม่ได้ใช้ข้าวโพดเต็มๆ 100% นะฮะในแง่ตัว valuation นะฮะก็ upstream ที่เป็นตัว soft com เราเลือก KSL เล่นธีมเรื่อง El Niño นะครับในส่วนที่เป็น downstream ที่เป็นตัว livestock เราเลือกตัว JPT เพราะเราเลือกตัว Pure Play ที่เป็นตัวไก่ส่วนตัวหมูเราให้รอนะฮะโดยจะเป็นทั้ง CPF ทั้งTFG แล้วก็ตัว Betagro ด้วยนะฮะดูตัว valuation ที่ดูน่าสนใจมีอยู่3ตัวนะฮะ JPT TFG แล้วก็ตัว KSL ถ้าตัด TFG ออกซึ่งเป็น valuation ค่อนข้างต่ำเหมือนกันนะก็ JPT 11 เท่าก็ถือว่าค่อนข้าง ถูกแล้วตอนนี้อยู่ใกล้ๆอาจจะใกล้ๆตัว long term แต่ว่าถ้าเทียบกับจุดที่มันเคย peak ประมาณ12เท่ากว่าๆเราคิดว่ากลับไปตรงจุดนั้นเนี่ยน่าจะเล่นได้ถ้ามองในแง่ตัว earning ที่มันจะ recover กลับมาถ้าดูในแง่ของตัว Q1Q จากเรื่องตัวส่งออกแล้วก็การบริโภคในประเทศที่กลับมา KSL เองเนี่ยเทรดอยู่ที่ 8.7 เท่านะซึ่งจริงราคาหุ้นอาจจะสวนกับตัวราคาน้ำตาลตลาดโลกนิดนึงแต่จริงๆเราคิดว่าถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวราคาหุ้นก็ต้องกลับมาเล่นอยู่ดีตามราคาน้ำตาลตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้น PE ตรงนี้ถือว่าถูกมากนะครับในส่วนของ CPF กับ Betagro จะดูยากนิดนึงเพราะว่า PE มันจะเพี้ยนๆนะครับก็น่าจะจบสำหรับในกลุ่มเกษตรการอาหารเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเรา และค้นหาคำว่า Bualuang Sec ที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ